ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำวันที่ สิบหก เมษายนไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับนะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะคอนเทนต์นี้นะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงพยากรณ์จริงนะดาวกระพบดาวกระทบภพไหนเรือนไหนอะไรก็ว่ากันไปนะแต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูนะครับมาขยายเข้าไปอีกนะว่าสิ่งไหนดีทำไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับสิ่งไหนควรระวังนะสิ่งไหนหนักนะครับก็กลายให้เป็นเบาในลักษณะต่างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีเมษนะดาวประจำตัวก็คือดาวพระอังคารเนาะ เอาละนี่เลยนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะในราศีพิจิกเราเรียกว่าภพมรณะนะครับในช่วงของวันที่แปดนะเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับตอนนุรักเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของลาภะโอ้โหและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนสลับเรือนกับพระราหูด้วยนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับนะให้พัฒนาเกี่ยวเรื่องของการหาช่องทางรายได้สองรายได้สามเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองนะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวในเรื่องของการทำยังไงให้การเงินการทองเรางอกเงยในลักษณะต่างๆเพราะการที่ตนุไปลาภะก็แปลว่าเราเองเนี่ยจะมีโชคนะจะมีโชคดีในลักษณะต่างๆนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองอันนี้ถือว่าดีนะครับเอาล่ะอีกภพเรือนหนึ่งมรณะลาภะนะสำหรับท่านที่มีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรนะครับก็จะส่งผลนะให้รักษาทรัพย์ไม่อยู่ถูกคนเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์นู่นนี่นั่นในลักษณะต่างๆนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะอะไรประมาณนี้ให้ให้ระมัดระวังนะครับแต่โดยทั่วๆไปแล้วนะครับนะสำหรับท่านที่เป็นเด็กสีมนตรีก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินได้รับทองจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือแม้แต่คู่ครองด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมอะไรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จในลักษณะต่างๆการที่จะนุไปลาภะเนี่ย จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยมีมูลค่านะครับจะได้รับความนิยมชมชอบเยอะเอาละนะฮะได้ไพ่ยามาอืม นะคือไพ่ใบนี้ นะก็จะมาเตือนเฉพาะบางคนเท่านั้นเองนะไม่ใช่ทุกคนนะนะครับพยายามอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของ ที่มันไม่ดีในเรื่องที่มันผิดกฎหมายในเรื่องที่มัน ยุ่งยุ่งนะครับบางทีเกี่ยวเรื่องของการใต้โต๊ะรับสินบนคอร์รัปชัน นะอันนี้ท่านมาเตือนนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับบางคนดวงแข็งก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับบางท่านที่ดวงอ่อนหรือดวงไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะก็มีเกณฑ์ที่จะเสียหายเนาะไพ่นี้เป็นไพ่ที่พญายม นะครับยมราช ตัดสินคดีความนะว่าจะให้คนขึ้นนรกหรือขึ้นสวรรค์ นะครับทีนี้เนี่ยพอจวบเหมาะเรามาได้ตรงนี้นะครับก็ต้องมีบางท่านนั่นแหละนะครับที่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจนะครับว่าขาข้างหนึ่งจะก้าวเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยงในลักษณะต่างๆหรือเปล่านะก็ลองพิจารณาดูนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงต้องตัดสินใจดีๆนะครับโอเคถ้าเกิดเป็นเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะครับถ้ามันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของผิดกฎหมายคุณดำเนินการไปได้เลยนะเพราะถือว่าคุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วอันนี้ก็ดำเนินไปคุณก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในลักษณะต่างๆเพราะอย่าลืมว่าอีภพเรือนมาจากเจ้าเรือนมรณะนะมรณะ ลาภะเนี่ยนะครับเสียหายนะครับก็เกิดมาจากในเรื่องของความโลภในเรื่องของเงินเรื่องของทองทำให้ติดคุกติดตารางทำให้โดนคดีความนะอันนี้ก็นะครับก็ลองพิจารณาดูนะไพ่มาเตือนลักษณะประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์นะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชานะครับคนช่วยในเรื่องของการหาเงินหาทองต่างๆก็ได้นะครับนะเอาละในช่วงของวันที่นะครับสิบสี่เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีปุตตะกุมรักคณาได้ตำแหน่งมหาอุดเลยนะครับก็ต้องบอกเลยเป็นช่วงที่เรามีไอเดียมีจินตนาการค่อนข้างจะเยอะนะครับนะมีการริเริ่มคิดจะทำนู่นทำนี่โอ้ลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ให้คุณส่วนใหญ่ก็จะคิดเกี่ยวเรื่องของลาภผลนี่แหละนะช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าการที่ตนุรักไปลาภะนะตนุรักเราไปลาภะก็แสดงว่าเราเองมีมูลค่าแล้ว ปุตตะก็แปลว่าไอเดียจินตนาการลูกน้องสินค้าผลิตภัณฑ์มากุมรักอีกเนี่ยก็ต้องบอกเลยชาวราศีเมษเนี่ยช่วงนี้คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับไอเดียจินตนาการกระฉูดเลยนะอันนี้ถือว่าดีนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูซิว่าดี ดียังไงดียิ่งยิ่งขึ้นให้ดียังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับโอเค นะได้ไพ่สีกฤษณะแน่นอนซื้อใจคน นะครับการที่คุณเองจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของลาภผลนะคุณต้องซื้อใจคนคุณจะประสบสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการปกครองคุณปกครองลูกน้องนะคุณต้องได้ใจเขานะจะให้ลูกน้องทำงานถวายหัวให้เราเนี่ยเราก็ต้องมีจิตวิทยาในเรื่องของการปกครองคนนิดนึงนะครับนะก็จะช่วยได้เนี่ยไพ่พระกฤษณะเห็นไหมนะครับกอดนะ แพะนะครับลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงมิตรภาพที่ดี นะเหมือนกันการที่เราจะใช้ใครให้ไปทำอะไรให้เราเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีในเรื่องของมิตรภาพที่ดีมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ลงตัวมีเรื่องของ เอ่อพระเดชพระคุณมีเรื่องของสินน้ำใจอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะเอาละนะฮะต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อดาวพระพุธ นะครับดาวพุธเองท่านอยู่ในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมคนหมู่มากนะ อีกภพเรือนหนึ่งเราจะเรียกว่าภพอริที่แปลว่าอุปสรรคนะขวากหนามการพัฒนาตนนะครับเอาละนะในช่วงของวันที่สี่เวลาเที่ยงห้าสิบเอ็ดนะเราว่าเอาอริก่อน อริกุมลัคนาอ่านะถ้าเป็นในข้อดีเขาเรียกว่าอริกุมลัคนาและไปกุมกับดาวเจ้าเรือนปุตตะก็แปลว่าเราอบรมสั่งสอนเทรนงานนะครับกับลูกน้องเสริมสร้างทักษะนู่นนี่นั่นให้ลูกน้องเราเนี่ยเก่งเพื่อจะมาช่วยเป็นมือเป็นเท้าทำให้เรานะครับ ประสบผลสำเร็จเกี่ยวในเรื่องของยอดประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการขายในลักษณะต่างๆนะนะโอเคแต่สำหรับบางท่านนะครับบังเอิญดาวพระพุธเป็นกาลกินีก็แปลว่าเครียดเกี่ยวเรื่องของดอกผล นะโดนดอกโดนอะไรประมาณนี้เพราะอะไรเพราะอริก็แปลว่าหนี้สินปุตตะก็แปลว่าดอกเบี้ยเครียดนะครับเกี่ยวเรื่องของดอกเบี้ยนะในกรณีที่เป็นกาลกินีนะนะครับถ้าคนเป็นกาลกินีจะเครียดมากนะครับมันเหมือนแบบตันๆอะอะไรอะไรประมาณนี้นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะเอาอะไรอีกภพเรือนหนึ่งสหชะนะสหชะกุมรักนะก็แปลว่าตัวของเราเองเนี่ยมีดีนะคนก็อยากจะแวะเวียนเข้ามาหานะบางคนเองค้าขายก็เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงนะครับก็ขาค้าขายดีขายของดีนะขายอาหารดีอะไรประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดสำหรับคนทั่วๆไปก็พยายามสร้างตัวตนขึ้นมานะครับนะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มในลักษณะต่างๆ TikTok YouTube Facebook อะไรก็อัดเข้าไปนะสร้างตัวตนในตรงนั้นนะทำให้คนเองเขาเห็นว่าเราทำอะไรได้คนถึงจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของลาภผลนะให้รีบลงมือทำนะเพราะตอนนี้ก็ต้องบอกว่านะใคร ใครสร้างตัวตนได้มันก็ส่งผลต่อเรื่องของธุรกิจของคุณนั่นแหละนะเพราะการที่สหชาติมากุมรักแล้วว่าคุณได้รับผลดีแล้วนะก็ลองทำดูว่าเราพอจะมีศักยภาพอะไรบ้างนะครับเราก็ทำไปเอาล่ะแล้วดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงบ้างนะ นะครับปาราสุรามอีกแล้วนะอันนี้น่าจะออกเป็นในเรื่องของ เอ่ออริกุมรักมากกว่านะครับอริกุมรักมากกว่าเขาเรียกว่าปัญหายุ่งยากนะครับที่จะเกิดกับเราเนี่ยนะครับกับในเรื่องของลูกน้องกับเรื่องอะไรเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่มีจิตวิทยาในการเข้าหา นะครับ ก็ต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่เป็นไพ่ถือโกรธนะ เป็นไพ่ถือโกรธเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ชั่ววูบนะครับในลักษณะต่างๆอะไรประมาณนี้นะก็เวลาจะปกครองคนหรือปกครองลูกน้องเนี่ยนะครับนะพระเดชอย่างเดียวมันไม่พอนะมันต้องมีพระคุณด้วยนะแล้วก็ต้องมีจิตวิทยาในเรื่องของการปกครองคนนะนิดนึงนะเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของ เอ่อการสื่อสารนะครับกับลูกน้องในลักษณะต่างๆนะ ก็เลยจะส่งผลให้เข้าใจผิดกันนะทำให้ผิดใจผิดเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็ต้องให้ให้ให้เรามัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะที่มาจากเจ้าเรือนสหชาสหชากุมลัคนาอะไรประมาณนี้ก็พยายามนะยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยนะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นอะไรเงี้ยนะอย่าบึ้งอย่าตึงที่บางบางคนเนี่ย นะครับสินค้าขายดีมากนะจนบางทีลืมลืมในเรื่องของมารยาทพื้นฐานไปก็มีนะครับบางทีเราคิดว่าเราค้าค้าขายของแบบเหมาอะไรประมาณนี้เขาต้องมาง้อเรานู่นนี่นั่นอะไรนะหน้า บึ้งหน้าอะไรประมาณนี้นะครับไม่ไม่แสดงมิตรที่ดีอะไรประมาณนี้มันก็ทำให้มีปัญหาได้นะโอเคปรับได้ที่ยังคุณโอเคสินค้าคุณถูกนะครับเป็นลักษณะขายส่งเป็นลักษณะแบบว่าไม่ต้องง้อมีแต่คนเขาต้องมาเอาของคุณไปขายอะไรประมาณนี้อันนี้คุณคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับก็คือต้องเอ่อเขาเรียกว่า ก็ควรจะมีมารยาทในลักษณะที่ดีต่อกันนะอะไรประมาณนี้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเป็นไพ่ถือโกรธและเป็นไพ่อารมณ์อ่ะนะในลักษณะต่างๆนะครับเอาละนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับดาวพฤหัสบดีนะ ดาวพฤหัสบดีนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสุภะ นะแล้วก็ในราศีมีนแปลว่าภพวินาศนะครับวินาศแปลว่าความเสียหายนะความวิบัติความร่มจมนะ นะครับแต่เป็นเกษตรและดีนะนะครับเอาละนะฮะก็ตั้งแต่วันที่แปด นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับไปวินาศ และเป็นเกษตราธิบดีนะครับนั่นหมายถึงว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีคนคอยผลักดันนะครับช่วยเหลือลับๆซ่อนเร้นไม่ออกหน้านะครับก็จะมีคนคอยเอ่อ train นะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะของการติวเตอร์ในลักษณะต่างๆเป็น train เป็นผู้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงเราเนี่ยเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยนะครับจะเจอลักษณะประมาณนี้คือคือมีผู้หวังดีแต่ไม่ประสงค์ออกนามเยอะนะครับคอยช่วยเหลือผลักดันเนี่ยก็มาจากความสามารถของเราในลักษณะต่างๆนั่นแหละนะครับก็จะช่วยนะส่วนคำวินาศที่เป็นเกษตรเนี่ยแปลว่าความวินาศไม่ถึงตัวความวิบัติไม่ถึงตัวชนะคดีความแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงอ่าอันนี้ดีนะข้ออย่างเดียวว่าอย่าประมาทนะครับถ้าไม่ประมาทก็ไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกนะเวลาวินาศเป็นเกษตรมีแต่ตัวเราทำตัวเราเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะ เอาล่ะนะครับได้ไพ่ สุริยาไพ่เนี้ยเนี่ยออกบ่อยมากนะ ออกบ่อยมากเลยนะเขาเรียกว่าการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเวลาเราจะทำอะไรจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยนะครับเราต้องรู้จักนะการจัดการชีวิตของเรานะครับมีการแบ่งช่วงเวลาที่แน่นอนนะครับว่าอะไรยังไงนะถ้าเป็นในเรื่องของการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ต้องดูลำดับนิดนึงนะว่าเออขั้นไหนเป็นขั้นไหนนะแล้วก็วางตัวให้มันถูกจิตจลักษณะนะครับเพราะพระอาทิตย์นะก็คือเนี่ยแหละพระสุริยาเนี่ยนะสั่งการพระอรุณแสงอรุณเรานะแล้วก็สั่งการม้าเนี่ยก็คือเนี่ยแหละการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนทำอะไรก็อย่าข้ามหน้าข้ามตาไพ่ใบนี้เป็นเตือนด้วยนะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะเวลาเราไปติดต่อหรืออะไรประมาณนี้เราก็อ่าเข้าเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเขาก็จะแนะนำเราไปเป็นขั้นเป็นตอนนู่นนี่นั่นนะอะไรประมาณนี้จะดีกว่านะจะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับนะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เองนี่ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมากุมกับตัวเราเองเลยก็แสดงว่า ในเรือนลาภะด้วยนะก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยมีมูลค่า นะครับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะคิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็มีคนแวะเวียนเข้ามาหานะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินการทองเป็นอย่างดีอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนินะปัตตนิวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะก็จะเป็นช่วงที่เราเนื้อหอมนะแล้วมากุมตนุรักเราด้วยนะครับนะก็มีคู่สัญญามีร่วมกันนะเพื่อไปทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดรายได้ลักษณะต่างๆนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับก็จะเป็นช่วงที่โอ้โหความรักสดใสนะเยอะแยะไปหมดเข้ามาอื้อซ่าไปหมดนะแต่คำว่าลาภะแปลว่าสิ่งที่เราปรารถนาไงนะครับถ้าเป็นหญิงสาวหนุ่มเข้ามาก็หวังปรารถนานะครับที่จะนู่นนี่นั่นนะเป็นผู้ชายผู้หญิงเข้ามาก็ปรารถนาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตรานะครับนะในลักษณะต่างๆและดาวอังคารดาวพระศุกร์เจอกันนี่เป็นดาวคู่มิตรนะครับนะก็เวลาเราจะรักใครชอบใครอะไรช่วงนี้จะชอบกันง่ายนิดนึงนะ เจอกันแป๊บเดียวมันก็ปิ๊งนะอะไรประมาณนี้คือบางครั้งทำให้ขาดสติได้เหมือนกันนะอันนี้ก็นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงแต่ถือว่าโอเคนะนะถือว่าเป็นเป็นช่วงที่เอ่อเขาเรียกว่าสดใสพอสมควรนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปกุมกับตนุรักเราเลยเรือนลาภะและราหูเป็นอนุเกษตรสลับเรือนก็อะไรก็คงจะแจ่มใสไปหมดละนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะครับว่าไพ่อยากจะเสริมอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้นะครับนะเอาละนะครับได้ไพ่ มัสยานะครับ ไพ่นี้เป็นไพ่หมดเคราะห์นะครับหลังจากที่มีการน้ำท่วมโลกเนาะพระนารายณ์ท่านก็แปลงร่างเป็นปลาแล้วก็เอาสิ่งมีชีวิตไปไว้ในปากท่านนะพอหลังจากน้ำลดแล้วก็คายออกมาสิ่งมีชีวิตนะก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยนะเราเคยทุกข์อะไรเกี่ยวเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุมีปัจจัยทำให้เราคลี่คลายนะครับในเรื่องแย่ๆไปได้นะการเงินมีปัญหาก็มีเกณฑ์ที่จะ การเงินสมบูรณ์นะครับความรักมีปัญหาก็มีเกณฑ์ที่จะ ความรักดีขึ้นนะก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่มันเกิดขึ้นมันก็มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายนะครับไปในทิศทางที่ดีนะครับก็ถือว่าโอเคราบรื่นนะครับถือเป็นไพ่ที่ดีนะครับเอาละนะฮะเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับดาวพระเสาร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะกัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำความรับผิดชอบนะครับวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอ่านะครับในลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าดีแล้วตอนนี้ไม่มีดาวอะไรมาเกี่ยวกับท่านแล้วนะดาวอังคารก็ออกไปแล้วดาวพระศุกร์ก็ออกไปแล้วนะเหลือท่านเต็มๆก็แสดงว่าชาวราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์ที่เออโทษทีฮะชาวราศีเมษนะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จ นะครับเกี่ยวในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีนะครับมีความชำนาญเกี่ยวเรื่องของการงานได้รับความไว้วางใจเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆศักยภาพในการทำงานมีเต็มที่นะครับถือว่าโอเคนะนะสำหรับชาวราศีเมษดีมากนะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมยังไงเกี่ยวเรื่องของการงานให้จะเลินก้าวหน้าดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับนะ โอเค ได้ไพ่นะครับผู้มีนะก็ยินดีด้วยนะท่านนี้ใครทำอะไรยังไงไว้คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกลับมานะตลอดระยะเวลาที่คุณทำงานนะครับแล้วคุณมีความตั้งใจผู้หลักผู้ใหญ่แรงเห็นเขาก็จะเลื่อนยศเลื่อนหน้าที่เลื่อนตำแหน่งให้คุณนะครับนะคุณทำอะไรยังไงไว้นะครับคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนมานะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่แผ่นดินเนาะนะครับคำว่าไพ่แผ่นดินก็แปลว่าปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นปลูกข้าวได้ข้าวปลูกมะม่วงได้มะม่วงปลูกทุเรียนได้ทุเรียนนะครับในลักษณะต่างๆนะใครทำเหตุปัจจัยดีคุณก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับอันนี้ก็นะฮะถือว่าดีงามเลยนะครับนะเอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระราหู นะครับดาวพระราหูเองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะก็แปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่ปรารถนานะครับวิ่งมากุมลัคนาเลยโอ้โหนะเขาเรียกว่าลาภะทับรักตนุรักเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันด้วยนะครับก็แปลว่าตัวเราเองเข้มแข็งโชคลาภเข้มแข็งนะครับก็แปลว่าชาวนะครับราศีเมษคุณเองจะประสบผลสำเร็จนะครับได้เป็นอย่างดีเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินในลักษณะต่างๆนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ชาวราศีเมษเนี่ยเป็นจังหวะที่ดวงเฮงจริงๆในช่วงนี้นะครับเกี่ยวเรื่องราวเอ่อต่างๆนะถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นจังหวะที่ดีนะครับนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็เป็นในช่วงที่ดาวเกิดคาดเท่านั้นเองนะครับในช่วงของวันที่สิบหกนะดาวจันทร์อยู่ตรงนี้นะเกิดคาดบนท้องฟ้านะแล้วก็นะครับวันที่ยี่สิบเก้าเกิดคาดบนท้องฟ้าเกิดคาดก็คือมีดาวพระอาทิตย์ดาวพระราหู นะครับแล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับอยู่ในภพเดียวกันหรือเล็งกันเนี่ยเขาเรียกว่าจะเกิดคาดนะบนท้องฟ้าก็จะเกิดเรื่องราวตามความหมายนะครับตามภพความเรือนในลักษณะต่างๆเนาะเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าไพ่อยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จสำหรับชาวราศีเมษก็ต้องบอกว่าพระราหูมาตรงนี้นี่เด่นมากเลยนะครับโอเคนะฮะได้ไพ่สีดานะต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะคือไพ่สีดาเนี่ยเขาเรียกเป็นไพ่ถ้าจะจริงๆนะเขาเรียกเป็นไพ่กั๊ก นะครับคือลักษณะเนี่ยดูแล้วเหมือนจะไม่สนใจนะดูแล้วเหมือนแบบเผินๆแบบดูแล้วเราแบบเฉยๆนิ่งๆอ่ะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีนัยยะซ่อนเร้นเปรียบเสมือนเรานะฮะบางครั้งนะครับมีในเรื่องของลาภผลหรือมีในเรื่องของรายได้ ช่องทางอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับคุณต้องมีการแสดงท่าทีนะนะครับอย่าทำเป็นนิ่งอย่าทำเป็นเฉยหรือทำเป็นแบบเหมือนไม่สนใจนะเพราะจะทำให้คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือผู้ที่จะเอาทรัพย์สินเงินทองมาให้เอาโชคเอาลาภมาให้ตีความไม่ออกแล้วจะดูว่าเฮ้ยคุณอาจจะไม่สนใจนู่นนี่เนี่ยเขาก็ไม่กล้าเปิดประเด็นนะครับบางครั้งอยากจะให้เราไปทำนู่นทำนี่แล้วมีผลประโยชน์อะไรให้เงี้ยแล้วเราทำนิ่งเราทำเป็นไม่สนใจบางครั้งโอกาสที่เราจะได้เนี่ยมันก็เสียหายนะคุณเองจะต้องแสดงเจตนารมณ์ว่าคุณสามารถทำได้นู่นนี่นั่นมีความกระตือรือร้นหรือทำให้เขาเห็นว่าเออเฮ้ยเรามีทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องนะอย่าเราจะทำเป็นนิ่งอะไรประมาณเพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า อย่างเชิงอะนะครับทำเป็นเหมือนไม่สนใจแต่ตาเนี่ยมองลอดช่องนะครับมองลอดผ้าไปนู่นนี่นั่นนะก็บางครั้งถ้าเกี่ยวเรื่องของรายได้รับผลเราต้องแสดงออกให้ชัดเจนนะครับนะอะไรประมาณนี้นะเอาละนะฮะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปีห้าสิบจนถึงปัจจุบันหกสิบสี่ก็ล่อไปสิบสี่ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่สองราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีกหกร้อยหกสิบนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่าหกร้อยหกสิบนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้านะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ